โอเคครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทเกมทีวีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม
แล้วก็พัดลมทีวีนะครับจูโบจูโบ
Minecraft กับมอสไดโนเสาร์นะ นะมาถึงมันก็จุบุเลยนะมอสนะ โอ้
เดี๋ยวหาเพลงเปิดอยู่
อ้าว เฮ้ย โอ้หายเออ ถ่านยิ่งมีน้อยๆอยู่
ก็อยู่ไหนวะ อืม
ใช้เจ็ด โอเค ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก อ๋อถ่านนี่ก็ใกล้หมดแล้ว
อยู่ อยู่ไหนวะ
แต่ผมกลับไปเห็นอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง รอก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง
ไม่ต้องมอสไม่ต้องทุกผู้ชมบอกว่าเอ้ยกูไม่อยากฟังว่ะ
เป็นเชอร์คำหยาบนะแซฟ เฮ้ยท่านผู้ชมต้องบอกเองครับไม่ใช่โบ๊ทบอก
เราไม่ติดบอกไหมไม่
มึงก็เปิดไลฟ์เลยจะได้ให้เปิดเพลงเปล่าหมดเพลงโอเค
อ้าวเฮ้ยหวัดดีแก่น้อยหวัดดี ทำอะไรบ้านเรา
ลาก่อนคุณโบ๊ทเกมทีวี
เออผมเพิ่งรู้มาอย่างหนึ่งนะ
กุดบาย
ว่า ว่าไดโนเสาร์สามารถ เอ่อขอใช้ศัพท์ที่มันแบบ ไม่น่าฟังหน่อยนะเด็กๆอุดหูเด็กๆอุดหูไดโนเสาร์สามารถเด้ากันได้นะ เอาจริงๆมีไดโนเสาร์สองตัวใช่ไหมสมมุติมีทีเล็กกับทีเล็กเนี่ยมันก็เด้ากันเกิดไข่มาเองคือเราไม่ต้องมาอะไรเลยมันผสมพันธุ์กันเอง เออก็อันนี้เป็นข้อดีนะ อย่าบังกูจะขุดถ่าน
เอาเอาเพลงอะไรเร็วโบ๊ ท
แอมโมไล
โอ้โบ๊ทโบ๊ท โบ๊ทเอาเพลงอะไรดีเลือกเลยเลือกเลย
ไม่เลือกกูไม่เลือกสักเพลง กูเลือกเพลงนิ่งๆ
โอเค
อืม
อ้าวนี่เปิดไม่ได้นี่หว่าเลยอ้าว ไม่ มันเปิดไม่ได้โอ๊ต โบ๊ทมันเปิดเพลงไม่ได้
เออดูแล้ว
no
เขาว่า
มันเปิด
หาทางอื่นดีกว่า
กูร้องเพลงให้ฟังก็ได้
โอ้
no no เป็นเพื่อนบ่ได้เพราะใจมันอยากเป็นแฟน ไม่ได้
โอเค เอานี้มานะครับเราสามารถทำแบบ นับเอาหินธรรมดาเนี่ยไม่รู้สึกว่าถ้าเกิดผมจะไม่ผิด ผมจะมี เป็นเรื่องน่าเย็นครับ
เป็นเพื่อนบ่ได้
หินนะครับออกเสียงให้ถูกครับ บอสออกเสียงหินให้ถูกสิ
ใจ มันอยาก
หิน
หิน หินนะ
หิน
หินนะ
หิน หิน
ท่านผู้ชมสะกด
ดูดิ
หีบให้ดูนะครับไม่ต้องสะกดอย่างนี้นะหออีแล้วก็ไปเลยไม่ต้องหออีบอนี่นะครับ
อ๋ออีบอกก็หีบไปเลย
สะกดหีบให้ดู เออไม่ต้องหออีบอสะกดอย่างนี้นะครับต้องหออีแล้วก็เติมบอใบค่อยเติมใบไม้เข้าใจ
อะไรไม่เข้าใจ
เนี่ยอย่าสะกดอย่างเงี้ยหออีบอหีบใช่ไหมแล้วก็
กูไม่ได้กดคำว่าหีบนะ เออ
เออแล้วก็ให้ท่านผู้ชม
ฟัง
สะกดอย่างนี้หออีแล้วค่อยเติมบอใบไม้ เนี่ยอ่านหออีก่อน โบทค่อย โบทอ่านไปหออีอ่านไปว่าช่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เงียบ
มึงอยากจะพูดมึงก็มึงก็พูดมาตรงๆเลยไม่มีใครเขาว่ามึงหรอก
เงียบ ไม่ กูไม่เปิดกูไม่
นี่แหละและนี่ก็คือห้องแลบของเรา เดี๋ยวก่อนนะเรามีโบมิวไม่ใช่เหรอกระดูกเราเยอะไปด้วยใช่ไหม ปิดประตู อืม โอเคตอนนี้ผม เบาเสียงลงมาแล้วนะ อืม ต้นมากินหน่อยดิ เฮ้ย
โบทได้ยินเสียงเพลงป่ะ
อืมได้เย็นแต่เบามาก
อะไรโค อะไร
โอ้รักเดียวมาทำไมวะเนี่ย
ฮะ ตอบแล้ว
เออ
แล้ว
เออ อ่ะ
ผมต้องซ้อมเต้นซ้อมเต้น
ฮะเติมกับหลัก สิบเพียงแต่ครั้ง ยิ่งก้าวสักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ น่าสลาย ให้ฟังหัวใจ ก็จะไป
มาแล้ว
ถึงไป
อันนี้ไปซ้อมเพลงซ้อมเพลง
เราจะไปไป เวลา
พอแล้ว พอ
โอ้
ใจรักจริง ไม่รู้สิ ไม่ใช่เสียใจ เราผู้คนนี้ ไม่เสียใจ
อืม โอ้โอ้แหลกแหลก นี่ไงครับถึงผมบอกว่าอย่าเปิดเพลง เพราะมันจะแหลก เนี่ยพอผมปิดเสียงเพลงไปนะ โอ้โหลื่นทันตาเห็นเลยใช่ไหมครับ ผมก็เห็นด้วยนะครับว่า งดการเปิดเพลงนะครับ จะดีมากเลย แต่ผมเปิดเสียงเพลงกลับมาปุ๊บ
ใครอยากรู้ว่าโบ๊ทชอบใคร
อ่ะ
เอาใครอยากรู้ว่าโบ๊ทชอบใครผมจะ ส่งเว็บไว้ใต้ ล่างของวิดีโอของโบ๊ทนะครับ
ห้องอะ ห้อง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 ต่างๆ โอเคครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะโอเคขอบคุณที่รับชมมากเลยนะครับโอเคสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายเออ
เว็บเว็บ เดี๋ยวไปบาย เดี๋ยวไปบาย
อ๋อ เห็นไหมอาถรรพ์มึงพูดเนี่ยฮะมึงพูดอะไรเนี่ยฮะรู้จักเวลาเวลาบ้างไหมเนี่ยโอ้โหแหลกเลย โอ้รู้เรื่องเลย
แม่บุกนะครับ โอ้ย ดีจัง
ฐานนี่เราก็เริ่มจะหมดแล้ว
โบ
แต่เราสละได้อยู่แล้วเพราะความสวยงามของ
ด
ห้องเรานะ เออเราเรายอมแค่ฐานเล็กๆน้อยๆหาเมื่อไหร่ก็หาได้
โอ้
แต่ความสวยเราต้องสร้างด้วยมือเราสิ ได้ยินเปล่าโลกสวยด้วยมือเรานะ
อ่ะ ถ่ายอยู่เหรอ พอพูดพอกูพูดถ่ายอยู่เหรอเงียบ
อะไร
ถ่ายเหรอ
เสียงเบามากเลยรู้เปล่า
ถ่ายอยู่เหรอ
แล้วจะโกนทำไม
เสียงเบา
เสียงมันพอดีแล้ว แหลกอะไรวะ
ถ่ายอยู่เหรอ
เออ
โอเค ถ้าใครอยากรู้ว่าโบ๊ทชอบใคร ผมจะส่งเว็บไว้ใต้วิดีโอ เว็บเฟซบุ๊กด้วยนะครับ
อ๋อ อย่าให้กูพูดนะมึง อย่าให้กูพูดเรื่องของมึงนะ
พูดไปเลย ไม่แคร์
ไม่แค่สื่อ
เออไม่แคร์
ไอ้น้ำแคร์
ผมจะส่งเว็บบุ๊ก คนที่ผมรักไปด้วยโอเค จบป่ะ
มึงส่งจากของมึงกูมึงไม่ต้อง
สองคนเลย
ยุ่งอะไรกับชีวิตกู
เฟซเขาชื่อ
มึง
อะไรวะ อะไรวะเฟซเฟซคนที่
ได้มอส
เฟซ
มอ
เฟซคนที่โบ๊ทชอบชื่ออะไรวะโบ๊ท
ส มอส
เฟซเฟซคนที่โบ๊ทชอบชื่อว่าอะไรวะ
มา มอสเดี๋ยวไอ้สัส
บอกหน่อยชื่อว่าอะไรเฟซเฟซไอ้คนที่โบ๊ทชอบอ่ะ
บอก
อ่ะกูไปหาในเฟซก็ได้ ขอปวนนี้ โอเคไปไป
เควันนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ
ปอฝ้ายรักนะปะ ปอฝ้ายรักนะปะ
นะ คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ
เฮ้ยอ่ะ
โอเค บ๊ายบายนะครับนะขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เอ๋มอสเดี๋ยวมึงจะเจอกูหลังใหม่เฮีย
นี่ไงปอฝ้ายรักนะ
อะไร
นี่ไงครับคนที่โบชอบปอฝ้ายรักนะ ไอชื่อฝ้ายนะครับไอชื่อฝ้าย
โอ้ อ่ะ
ส่วนผมไม่บอกครับให้คุณโบ๊ทเขาบอกเอง การแก้
ดีนะกู ทันเวลาพอดีด้วย มันจะเหมาะจออะไรเพียงนั้น
บอกจอแล้ว
ทันเวลาไง
ทำเวลา
โอ้โห เอากดแล้ววะ แป๊บหนึ่ง
ก็เรียกว่ากดไลค์ย้อน
อ่ ใช่อย่างนี้เหรอวะจำไม่ได้
โบทถ่ายอยู่ปะเนี่ยโบทถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ใช่หรอ
ถ่ายอยู่ปะ
อืม
เราว่าโบทต้องถ่ายอยู่แน่เลยโบทไม่ล้มเลิกคลิปเร็วขนาดนี้หรอก
เหรอวะ อ๋อนี่มันสลับ
คนที่โบทชอบมันเป็นใคร
อ๋อ อ๋อมันบอกไอดีแล้ว เดี๋ยวก่อนบอกบอกว่าเออมัน เออ อะไรวะ
อะไร
เจ้า
ปอไฟรักนะคะ ปอยไฟรักนะ
ว้าแหลก
ปอ ปอไฟรักนะ นี่แหละแฟนให้โบ๊ทปอไฟรักนะ
อืมพูดไปเออไป เออพูดไป เออไป
โอ้สนุกว่ะแกล้งโบ๊ท
เออพูดดิ พูดเลย
เออ ไอ้กูแฉ
พูดดิ
นี่กูเข้าไปที่อะไรอ่ะ อะไรนะ เข้าไปก่อน อ๋อช่องของโบ๊ทใช่ไหมโอเค พิมพ์ไว้ที่พูดคุยเลย อ่าเว็บ จบไป ขอขอโทษนะคืออย่าง ที่ฉันไม่จำเป็นที่จริง
ถ้าเกิดอยากจะรู้ก็
ขอ โอ้ย
ห้องใหญ่นะครับห้องใหญ่ไม่ใช่เออไม่ใช่อย่างอื่นใหญ่นะ
โอ้โห
เราคงไม่คิดอย่างอื่นนะจริงไหมมอส
ใช่ใช่ใช่ เด็กที่โรงเรียนคิดเยอะ
คิดลึก คือคิดให้มากๆคือ
ลึกๆมีความรู้สึก
เป็นเด็กดีไงคิดคิดเยอะ ขยันนึกไงขยันคิดเออนั่นแหละเด็กเด็กเด็กคิดลึก
โอเค ปล่อย ปล่อยอะไรอ่ะปล่อยเฟซไอ้โบทแล้ว
อ่า
ปล่อยเฟซ ปล่อยคนที่ชอบ เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวคนดู
เราพักแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยขยายทีหลังโอ้ย
คน
ค่อยขยายทีหลัง
ที่ ชอบโอเค สาธารณะ ลาก่อนนะเพื่อนยา ฉันจะคิดถึงนายเยี่ยม
อืม
ยุงก็เต็มเลย
อ๋อ
วดน้อยที่น่าสงสาร
โอ้แหลก เจอจริงน่าสงสารแหลกมากเลย ฮะ
อะไร
เสียงมันเกี่ยวอะไร ไม่เข้าใจกับเขาครับเขาพยายามจะสื่ออะไรให้โลกรู้นะ
ครับผม หยุดได้แล้วครับผมสำหรับ
เฮ้ยติด
สุดยอดอาวุธทำลายล้าง
เฮ้ยเราเปิดคลิปใคร เออ เจ้านี่วางไว้แล้วสามตัว แหลกอะไร เฮ้ย เออฝั่งนี้ผมก็จะทำเหมือนกันนะ เหมือนกันเลย มา โอ้ เหล็กไม่ค่อยเจอเลยนะ ยังไงก็ต้องลงเหมืองอยู่แล้วไปหาพวกเพชรพวกเหล็กเพิ่ม อ๋อ frame rate drop ฝน ตกใช่ไหม frame rate drop อ๋อ เอาหลุดเลยวะ คือขนาดหลุดเลย โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวก่อนนะมีหกอันกว้างแล้วสามเอ้ยพอดีเลยว่ะ เอ้ยพอดีเลยจริงๆ โอเคผมจะย้ายสองพวกนี้ลงไปข้างล่างด้วย ก็เราย้ายแล้วก็ วางกระเป๋าไว้อย่างนี้คิดมาก แล้วก็เอามาเอามา เอามา อืมโอ้ อี โอ้ โอ้โอ้ เอามาถึงเลย เดี๋ยวไว้ผมเป็นกดเปิดประตูปิดประตู อ่าทำเป็นสี่ช่วง สี่ช่วงครับเราต้องกดตรงนี้ก่อนครับ โอ้ยแหลก แหลกนะครับโอ้โหแหลกจนสุดทะลุเลย แหลกมากเลยนะเนี่ย หลังจากจบคลิปนี้ไปต้องไปหาแล้วสาเหตุแหลกคืออะไร ฝนเหรอไม่น่าเกี่ยวมั้งครับ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ ตอนนี้ไอ้มอสไม่ ตอนนี้มอสมันไม่ได้ยินเสียงเอ้ยได้ยินเสียงผมนะครับแต่ผมไม่ได้ยินเสียงมันนะครับ คนที่ไอ้มอสมันชอบคือใครรู้ป่ะครับ แต่ว่า อยากรู้ว่า คนที่ไอ้มอสชอบคือใครรู้ป่ะครับ รู้ป่ะครับ ดำตะได้ดำดำดำ ดำดำดำรู้ป่ะ อยากรู้หรือเปล่า รู้ใช่ไหมครับ คนที่พัดลมทีวีหรือ อีปืด มอสนะ ชอบนั่นคือ ตึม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  นมนะมอสชอบนมอืมจริงมอสชอบนม เฮ้ยทำไมไม่เข้ากัน อ๋อ จริงเชื่อผมดิมอสชอบนม จริง มอสชอบนม อืมนมภาษาอังกฤษอ่ะอืม นั่นแหละอืม อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขึ้นขึ้นขึ้นรัวรัวรัวแล้วครับ บอกแล้วเขาได้ยินเสียงผมนะครับ แต่ผมไม่ได้ยินเสียงเขาหรอก ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรก็ได้เขาก็พิมพ์ได้ โอเคก็ประมาณนี้นะ นี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เอ่อ ใกล้ๆนี้ก็จะรู้นะครับเองว่าทำไมผมถึงต้องทำช่องว่างแบบนี้นะ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าทำไม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะห้องเนี่ย อืม สวยสดงดงามนะครับ โอ้โหรัวๆเลย <laughs> โอ้โห หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่ง เนี่ยมันพิมพ์มาเยอะเลย เยอะเลย เยอะเลย เนี่ยพิมพ์มาเยอะเลย โบ๊ท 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 พิมพ์มาเยอะเลย เยอะเลย โอ้โห จุดจุด เออ จุดจุดจุดด้วย โอ้โห โอเคครับ เออ ครับ อ่าฮะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ เออ แต่ก่อน ที่เราขึ้นมา ขึ้นมาไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ ลืมไปได้ยังไง โอ้โห นี่ มันก็ไม่ค่อยหลักเท่าไหร่ อ่า สิ่งที่เราต้องการ คือ อยู่ไหนวะ ที่เราต้องการคือ สิ่งที่เรียกว่าสติ๊ก ในการทำ วิตเตอร์ ภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย เร็ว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 คำศัพท์อนุบาล นมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย คำศัพท์อนุบาล เร็ว ภาษาอังกฤษอ่านว่าไง คำศัพท์อนุบาลเลยนะเนี่ย แต่ใครก็น่าจะตอบได้นะ แต่เพราะมันเป็นคำศัพท์อนุบาล คำศัพท์ง่ายๆง่ายง่าย ต้องการกด อ้าวต้องการกด ไม่ของก็เหลือเหลือบุญละ โอ้ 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 โอ เค ปึ๊บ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  ปึ๊บ อืม อืม โอเคนะครับ ครับ กดอีกแล้วก็ลงไปอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวใครรู้นมภาษาอังกฤษว่าอะไรคำศัพท์อนุบาลง่ายมากเลยครับ ภาษาอังกฤษว่าอะไร นมภาษาอังกฤษ หมอก็ชอบนมนะโอ้โหโคตรชอบเลยนม นะ แบบ โอ้โหชอบนมเลย ดูอย่างนี้ดิมั้ย น่าจะดี อ๋อเราไว้ข้างๆแล้วกัน โอเค ประมาณนั้นแหละ นี่ก็ เอ่อถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเขาให้ใส่ ดี เอ็น เอ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ให้ใส่ฟอสซิล เออเดี๋ยวก่อนนะ ฟอสซิลเออใช้ได้ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไดโนเสาร์ใช่ไหมต้องการใส่ ดี เอ็น เอ เพิ่มใช่ไหมก็ต้องใส่เนื้อเออใช่ใส่เนื้อหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาลองกันนะ part หน้านะ part หน้าได้ลองแน่นะ เออได้ลองแน่นะ part หน้า ส่วน part นี้ก็ สำหรับเพียงเท่านี้นะแค่นี้แหละ เนี่ยตอนนี้ก็แค่นี้นะ อ๋อ ก็มาทำแลบให้ดูนะครับ แค่นั้นแหละ นะครับ part นี้นะครับเดี๋ยว part หน้าโอ้โห ดี เอ็น เอ นะเดี๋ยวรู้เลยนะครับแต่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย